สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ aot ร้อย V.1 นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าและผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนนะครับอ่ะอันนี้เราก็อยู่กับ ข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสอง นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หกร้อยแปดสิบห้า นะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นข่าวของกระดานเทรด OKX นะครับ ก็นี่ก็จะเป็น โอกาสต่างๆ และข้อมูลนะที่สามารถทำกำไรได้นะ และ ลดความเสี่ยงในเรื่องการลงทุนนะอ่ะอธิบายก่อนก็ โอ เค OKX นะ ชื่อเดิมของเขาก็คือ OKEX นะ ก็กระดานเทรดนี้ก็เปิดมา ประมาณสักหก หกปีนะ หกปี ถามว่า หก ปีนานไหมสำหรับคริปโตก็ถือว่า นานพอสมควรนะ เพราะว่ากระดานบิตคอยก็เกิดมาไม่นานสัก อ่าสอง สองพันเก้านะ นี่ก็ สองพันยี่สิบสอง ก็ถือว่า สิบปีนิดๆนะครับ ก็ถือ หก ปีก็ถือว่าใช้ได้นะ กระดานเทรด OKX เนี่ยก็เป็นที่นิยม อ่ะ นี่ผมจะพามาดูโอกาสก่อน จริงๆมันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะ เดี๋ยวก็แนะนำแนะนำให้ทีหลัง อ่ะ ถ้าปรับเปลี่ยนเป็นถ้าใครมาเข้า OKX นะ อ่ะ ก็ อ่า คลิกใต้ลิงก์ก็สมัครได้นะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะ เดี๋ยวค่อยเพิ่มมาทีหลัง โอเคเนี่ย ก็ปรับตรงนี้นะ อ่า ปรับเป็นภาษาไทยนะ แล้วเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะ เป็นโอกาส โอกาสเนี่ยก็คือมันจะมีหลายรูปแบบที่สามารถ อันนี้ก็จะเป็นยอดนิยมอย่างคนนิยมเทรดในกระดานเทรด OKX แต่ว่าก็คล้ายๆกัน หลายๆกระดานนะเป็นสิบอันดับนะ อ่า ก็จะเป็น Ethereum Bitcoin เนี่ยเราก็สามารถดูข้อมูลได้นะ อ่า นี่หลักๆ อันนี้ก็ขึ้นเทรนทวิตก็คือจะเป็นแบบ เหรียญที่มาแรงอ่ะแซงทางโค้งนะช่วงนี้นะ อ่า จะเป็น ยู เอ็ม เอ ผมอันนี้ผมก็ไม่รู้จักนะ อันนี้ก็หลายตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเห็นบ่อยนะ อ่า เหรียญที่ อ่า Luna อันดับเจ็ด มันก็จะมีหลายนะกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ แล้วก็จะเป็นโทเค็นใหม่จริงๆ เขาจะนับเวลาถอยหลังนะ อย่างตัวเนี้ย อ่า โอ เอ เอส นะ ก็ ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมนะกระแสดีนะ แต่ราคาก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะ ก็อาจจะต้องรอเข้าตลาดใหญ่ๆ อย่าง Binance อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า ตัวนี้ก็มี ห้า หก เจ็ด ตลาดแล้ว อันนี้แล้วก็เพิ่งเข้าไป ก็ตัวนี้ก็อยู่นานแล้วเหมือนกัน อ่า เค แอล โอ เค ไอ เนี่ย อ่า เป็นเหรียญคล้ายๆ Dogecoin เหรียญมีมนะ อ่า ก็ได้รับความนิยมนะ แต่เข้าเป็นสิบกระดานแล้วก็นี่ แต่นี่เพิ่งเข้า OKX นะ ก็ เราก็มองว่าเป็นโอกาสได้นะครับ อ่า อันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลการเปลี่ยนแปลงด้านราคาตัวนี้เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเห็นร่วงไปแบบหืม ไปแบบเกือบจะหลุดแปดนะ หลักแปดนะ แล้วร่วงแล้วก็ดีดกลับมาได้นะ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงราคาอย่างผมซื้อเหรียญผมก็ดู เอ้ย ตัวไหนมันบวกเยอะนะ ถ้าสมมติว่าตัวไหนมันบวกมหาศาลเนี่ย บวกแบบ สองสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็มีโอกาสที่จะแบบมา ถ้ามันมีแบบ short อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ามันมีแบบอ่า margin หรือ future ก็จะเข้าไปเล่นได้นี่ก็คือเป็นข้อมูลตัดสินใจแล้วลดความเสี่ยงนะ อันนี้ก็มูลค่าตลาดนะ อันนี้แล้วก็อันดับเหรียญที่หมุนเวียนเข้ามาบ่อยๆนะ ก็จะประมาณนี้จริงๆ OKX เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างนะ อันนี้ก็ แนะนำเฉพาะโอกาสก่อนละกันนะ วิธีเข้าก็จริงๆตรงนี้นะ อาจจะมีซื้อคริปโตมีอะไรเนี่ย คนไทยนิยมใช้เยอะเนี่ย อันนี้จะเป็นโอกาสนะตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้นะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามเรารับชมนะ เจอกันใหม่สำหรับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสอง ในช่องงานออนไลน์ออนไลน์ V หนึ่ง นะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย